เห็นแต่ไกลๆ โอ้มาตั้งแต่ห้าโมง ตอนนี้ก็หนึ่งทุ่มกว่าแล้ว มาครับผมติดตามหน่วยใหญ่ของจังหวัดสุรินทร์แล้วครับวันนี้มาที่บ้านชุมแสง ตำบลชุมแสงอำเภอสตึกนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์ นะฮะ เพิ่งมาถึงงานนะครับผม นะฮะ วันนี้ก็มาช้าหน่อยนะครับเพราะไม่ติดธุระ นะฮะ พอมาถึงแล้วนะครับผม เพลงหนังก็เปิดอย่างกระหึ่มนะครับดัง นะหน่วยใหญ่ของจังหวัดสุรินทร์นันทวันภาพยนตร์นะวันนี้ก็มา ถึงแล้วสำหรับแอดมินนะครับผมเดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศนะฮะภายในงาน นะครับ มาคนเดียวครับ มันมีคลิปวันนี้มาตามติดนันทวันภาพยนตร์ก็แล้วกันนะครับ เนี่ยกำลังเปิดดังๆอยู่อ่ะติดตามครับผม ติดตาม ก็จะถึงหนังครับก็พามาชมบรรยากาศนะครับพ่อค้าแม่ขายฮะ ด่านแรกของงานนะแต่ละงานทุกงานต้องผ่านด่านแรกก็คือ นะครับค้าขายร้านค้าด้านขายอ่ะ เนี่ย หนังจะอยู่ฝั่งโน้นนะ
หลังวิธีการทางศาสนาทางบ้านเจ้าภาพ
พ่อค้าแม่ค้าทางนี้จะรู้จะรู้จักหรือเปล่าครับน่าจะรู้จักฮะ เพราะที่อื่นไม่มีอ่ะ ที่อื่นไม่มี
อบตชุมแสงนะครับ พร้อมด้วยท่านนายกด้วย
โอ้โห เยอะดี ดูโทรศัพท์ เขาไม่เห็นเรานะครับเขากำลังดูโทรศัพท์มา ก็ดีไปอย่างนะครับเรามีงานนะ มีหนังมีดนตรีนะครับมีภาพยนตร์ก็จะมีร้านค้านะครับได้ค้าขาย ไส้กรอกครับไส้กรอก ไส้กรอกในตำนานต้องเห็นแกทุกครั้งนะไส้กรอกในตำนานเนี่ย
ทุกที่ที่มีงาน
<laughs>
ต้องเจอไส้กรอกในตำนาน
นี่ต้องเห็นต้องเห็นต้องเห็นนี่ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชมก่อน <laughs> ไส้กรอกในตำนานก็มานะฮะ อืมอันนี้สี่แยก อันนี้มาไม่ได้ นี่ใหญ่คนนี้แหละที่เดินบ้านเรา <laughs> เราก็ขับรถประมาทด้วย <laughs> จำได้จำได้ นี่ก็ขายลูกโป่งครับแฟนของพี่หมาเสี่ยหมาจำปีภาพยนตร์สวัสดีครับไหนพี่จำปีอ่ะ อยู่ข้างใน อ๋อ ไปเดินดูก่อน นี่ เดี๋ยวเข้าไปดูอีกก่อน พี่จำปีอยู่ข้างในนะครับ โอ้ไม่รู้เพลงลิขสิทธิ์หรือเปล่า
อาจจะได้ครับขอนะครับอาจจะช้าหน่อย
โอ้เด็กๆเต็มอ่ะ
เป็นของคนอื่น
เอ
เป็นของต้องห้ามฉันคงไม่อาจล่วงล้ำกำแพง
ไม่ค่อยรู้จักครับร้านค้ารู้บางร้านนะรู้จักบางร้าน
อันนี้นายกอบตชุมแสงนะไม่ใช่นายกอบตแร่นี่ที่ออกข่าวคนละคนนะ
ถึงจะรักเธอแค่ไหน
นี่เด็กๆเล่นนะ
สิ่งที่ฉันทำได้ก็แค่หายใจบนโลกเดียวกัน
เออนี่คนรู้จักอยู่นี่คนรู้จัก
ถึงไม่อยากรอชาติหน้า
สวัสดีครับ
อยากเป็นแฟนเธอชาติ
แอบยำส้มตำ สวัสดีครับ
นี้แต่วาสนา
เออ
ที่มีไม่ได้จับขาให้เธอคู่ใจ
มาคนเดียวมาได้ไงเหรอ ไม่รู้ล่ะ
ได้แต่เฝ้ามองเธอใช้ชีวิตอยู่กับใจ
เออ เออ
ไหน
นี่ร้านค้านะ
ที่คุณกับฉันได้อยู่กัน
อันนี้พี่แป๊ะสวัสดีครับพี่แป๊ะ
ในอ้อม
อ๋อลูกเกมนี่คนนี้อ่ะ
หัวใจฉันที่
ไม่ธรรมดานะครับสวัสดีครับ
เจ็บ
เออของเล่น
รักคนมี
เต็มเล็กเลยอ่ะของเล่นนะ
อยากอยู่ในอ้อมแขน
คนเขมรวันนี้คนเขมรวะ
ใจ
เออ เออเขมรแน่นอนเลย แซวกันเล่นแซวกันเล่น นี่ฝั่งนี้ภาพยนตร์ก็อยู่ฝั่งนี้ฮะ
กับเธอ
โอ้ไม่รู้ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า
อ๋อเป็นเขาเพลงมาไง
อ่ะชมมาแล้วครับเมื่อกี้ กับร้านค้าอ้าว โอ้ เดี๋ยวเราดูบรรยากาศหนังครับผม
แต่ก็ยังบ่ดี ฉันต้องทนอยู่ได้ คนคนสา
กำลังขึ้นจอพอดีเลย
เสียใจ เพียงสมผู้สาว ตา เคยจำ บทเรียนที่ใจเคยเจ็บเจียนตาย
ไม่รู้ตรงนี้เป็นเป็นเป็นหนองหรือสระนะ กำลังขึ้นจอเลยเนี่ย โอ้
ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากพี่สาวด้วยนะคะ
มาถึงพอดีอะ
เอาใจในผลงานเพลงนี้ ใส่ปีใส่สีตามน้ำขอกันแล้วกันจ้า
นี่ power มีแต่มาสเตอร์ดีไซน์
สาวสวยสาวสวยว่าไงเนาะ
อัมพรภาพยนตร์ power ตัวแรงครับ
งานสวยกันได้อพี่น้องเด้อ
ดีเจรุธอะ เจรุธ
คิดว่าตัวเองเป็นคนตลกแต่พอมอง
โอ้ดังดีอะทางนี้
คน
ออกดีมากเลย
สวยและยังน่ารักอีกด้วยไม่ชมว่าตัวเองสวยแค่ชมแมวนี่นะ ใจคนที่มองมา
กำลังขึ้นจอเนี่ยกำลังขึ้นจอเลย
เพราะวาสนาคงไม่มีลูกใหม่ ชีวิตที่ไม่มีผู้ชายยังอยากลงไหลแค่ต้องไปมอง
เอฟ ซี อะเอฟ ซี นั่งดูอะ
สวยกว่านี้ไม่มีแล้ว ไม่ ต้องสู้รู้ตัว
เฮ้ยจอกี่เมตรอ่ะนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ไม่ได้อยากเป็นคนสูงอยากเป็นคนถูกหวย
จอใหญ่ จอยี่สิบสี่นะ
คนเราเหมือนกัน มองมามันก็เป็นเขาว่าเริ่มใช้หนังสือ คนนั้นซื้อแอบมือถือเราน่าเริงสวยแบบบอกแค่
โอ้ดัง
คนชื่อว่ามันนอกแต่สาคนชื่อว่านาทางน่ารัก ไอ้บุรีมาทะเลเตะเอาบังนอกแค่
ว่า เก้าห้าห้า
ตัวแม่สยา
จอยี่สิบเนี่ยจอยี่สิบ ไอจอใหญ่กว่านี้นะปกติเก้าห้า แต่ระบบเครื่องเสียงน่าจะลงบนนะ ลงหมดเต็มๆเลย
โยกไว้สั่งไว้เด้อ
ดังมากเลย
เอามาข้าวเป็นน้องจัดให้ค่ะโอเค ขอบคุณรางวัลใจจากที่งานนะคะแค่นั้นนะ
ที่ต้องการช่วงไหนท่านเจ้าภาพแจ้งด้วยนะครับ
มาแล้วครับ โอ้คนเขาเลย <laughs> แน่นอน เอาแล้วเริ่มเข้ามาแล้วเริ่มเข้ามาแล้วครับละแมะละเมาะเอ้ย
ขอเสียงต้อนรับดีเจสมบัติอีกที
โอ้วันปฐมแสงคนก็เต็มที่แล้วเนาะดูครับคนเริ่มมาแล้ว มาอย่างเยอะแล้วมานี่ด้วย โอ้เต้นไม่หยุดนะครับเต้นตั้งแต่หัวหัววันเลยนะนี่ <laughs> ถ้าไม่ปิดเพลงก็ไม่หยุด <laughs> เนี่ยความสนุกครับความบันเทิงฮะ สนุกสนานครับ อ่า สาวน้อยเริ่มมาแล้วนะครับหน้าจอ <laughs> นั่นตี <laughs> คืนนี้ น่าจะมามาไม่ผิดหวังนะฮะ <laughs> โอ้ เนี่ยดีเจสบะก็มาแล้วนะครับผม มาแล้วเตรียมไว้ก่อนนะยังไม่เอาเลยฮะ <laughs> อืมกำลังเดินทางเข้ามา <laughs> พี่น้อง มาแล้วดีเจสบะ อู้ลมเหมือนจะฝน ที่นี่อำเภอสตึกนะ จังหวัดบุรีรัมย์ครับตำบลชุมแสงนะบ้านชุมแสง อืมโอ้โห กระจัดกระจายนะครับพี่น้อง พี่น้องยังยืนอยู่กระจัดกระจายนะยังไม่รวมนะถ้าดีเจสบะขึ้นน่าจะอยู่หน้าจอนะครับ บรรยากาศนะครับหนังกลางแปลงยุคใหม่นะครับ ยุคปัจจุบันนะฮะ นี่เริ่มเข้าแล้ว เข้างาน ทางนู้นก็เริ่มแล้วทางนี้ก็เตรียมพร้อมแล้ว ของเล่นก็ขายดี ของเล่นของกินนะครับ นะ มีงานครับมีงานก็ร้านค้าก็ได้ค้าได้ขายอะ นี่ครับพี่น้องเริ่มเข้ามาแล้ว นะฮะ เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับทยอยเข้ามาทางนู้นก็มีฮะโอ้โห อ่ะรอการดิ้นเดี๋ยวเราไปดูดีเจสบะก่อน มาแล้วขึ้นสแตนแล้วนะครับผมเตรียมพร้อมนะดีเจสบะ อืมคนน่าจะเต้นเยอะนะครับ เตรียมความพร้อมครับ ก็เป็นซีดีนะครับไม่ได้ใช้แฟลชไดรฟ์นะครับสำหรับดีเจสบะ เอฟ ซี เขาถ่ายรูปก่อน
มา โลเทส
อ่าโห test
โลเทสสามสี่ห้า
พร้อมแล้ว
โลเทส โลเทสโลมุยปีปอเซิงเทส อ่ะมาข้างหน้าเลย เดี๋ยวฉายหนังโป๊ก่อนเร็วๆมาข้างหน้ารีบมา ไหนหนุ่มๆนะคนหล่อที่สุดรีบมา นานๆมาบ้านชุมแสงที่หนึ่งหลงทางด้วย โลเทสโลสามสี่ห้า
เอ็ดมินก็ลงเหมือนกัน
แต่ก่อนมันจะลูกรังตอนนี้มาลาดยางเลยหลงทางเลย โลเทส เลย เต้เมียนเต้ โลเทสโลสามสี่ห้าอ่ะลองก่อน
เตรียมแล้วเตรียมแล้ว
นายกชื่ออะไรช่วยบอกด้วยนะครับจะได้รู้จัก สวัสดีครับ สวัสดีไปรักแฟนชุมแสงที่รักและเคารพทุกท่าน สวัสดีแมวมองโปนกลมกลมคะเนียพองโมห้อยโมขมุกเลยกันมาคุยกับใครอีกกี สวัสดีพี่บายน้องสูบูสุคน คือเตอร์แซมสายกูหายทุกคนครับ คือเตอร์ไปทางกมอนกมอนสาสาสระทือทือด้วย ขอแสดงความเสียใจจากการจากไปของคุณพ่อชลานถูกไหม ขอวิญญาณท่านไปสู่สุคติครับผม ขอบคุณเจ้าภาพวันนี้คุณแม่จอยครับ ขอบคุณคุณสราวุธ คุณจิรพร คุณณัฐจักรถ้าผิดชื่อขออภัยคุณสายชน คุณสุภาพร อีกคนหนึ่งอ่านชื่อยาก ภูวดีถูกไหม ผิดชื่อต้องขออภัย ไอเราตกภาษาไทยด้วย อ่ะโบกขมูเลยเล่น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  เก้าศูนย์ สมัยแต่ก่อนยังหนุ่มนะแกว่างั้น ตอนนี้แกย้อมผมแล้ว
ดอกเดียวไม่อยู่ให้ขออีกสักดอกแล้วกัน เดี๋ยวกูมากูจะแทงให้หมดเลย
ขอบคุณเจ้าภาพอีกครั้งคุณแม่จอยครับ คุณสราวุธ คุณจิรพรครับคุณรัตจักรคุณสายชนคุณโสภาพร มาให้วอร์มก่อน เลื่อนเลื่อนบกมูเลยแน่ไม่กุ้ยกลอยบกมูเลย ผมมุมก็มุมเลยนะ ไม่พอเลย ขออภัยอ่านชื่อเจ้าภาพผิดคุณแม่จวย บอกแล้วว่าตกภาษาไทย ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย อย่าอายอย่าอาย
กับเป็นนนละวัดมาแล้วครับพี่น้องเด้อ มันนุ่มมาได้กันครับผม มาแล้วก็ไปครับผมเอาไป
เฮ้ยอินโดนีเซียมาเฮ้ย
พี่จะพาน้องสาว